สวัสดีค่ะยายเค้กค่
จ้า
สวัสดีค่
ะ
หวัดดีจ้า
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเค้กเนาะค่ะได้มาถามไทยเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่เพิ่นก็ฝันค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายเค้กเพิ่นสิฝันว่าจังไรกะเว้าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะคุณยายค่ะ
ยายกะฝันอยู่ ฝันว่าลูกชายผู้อยู่อุดรเพิ่นมาบอกว่า แม่โอนเงินไปให้แม่แล้วเด้อ500 บาทเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าแม่ไปเอานำเด็กหน่อยเด้อเด็กหน่อยนี่สิท่าแม่อยู่ฝั่งน้ำเพิ่นว่า
ค่ะอยู่ฟังน้ำ
ท่าอยู่ฝั่งน้ำอยู่ต้นไม้ใหญ่เพิ่นว่า
โอ้
ค่ะ
ในความฝันนั่นบ่ ยายก็ย่างไปเนาะ คือความลูก ย่างไป ก็ไปเห็นแม่น้ำใหญ่อีหลีในความฝัน เห็นแม่น้ำใหญ่ แล้วก็เด็กน้อยน่ะก็ถ่าอยู่เทิงต้นไม้อีหลี
โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเด็กน้อยผู้ชายน้อยๆ
อ๋อ เด็กน้อย
เด็กน้อยๆขึ้นอยู่งาเข่ามันน่ะนะ
ๆอ๋อนั่งอยู่เทิง
ค่ะ
นั่งอยู่เทิงพุ่น
พุ่น
ไปก็ไปเห็นเด็กน้อยก็ มันก็เอิ้นใส่
โอ้น้อยส่ำใดค่ะ
ห่วย สิ3-4 ขวบนี่แล้วล่ะ
อ๋อเพิ่นใส่เสื้อผ้าบ่
มันก็นุ่งเสื้อผ้าเบิดอยู่ แต่ว่าหูคักว่าเป็นเด็กน้อยผู้ชาย
อืม
ว่าเอ้าบักหลาคือมานั่งท่าแม่อยู่สูงแท้ เว้าในว่าในความฝัน
ค่ะ
ว่าอัน ลูกชายนั่น เอาเงินให้ฝากมันนำเด็กน้อย500 บาทจังว่า แม่ก็ว่าเอ๊ะ500 บาท คันสมมติว่าเฮาสิแปลเป็นเลขก็เลขสามโตว
ค่ะ
ยายก็ฝันบ่ยาวดอก
ค่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าเลขสามโตวมันจะเป็น150น่ะนะ
150
แม่น
ค่ะ
ถ้าโตตัดสองโตวก็สิ5005
ค่ะ บ้านนี้ได้ถามเด็กหน่อยบ่
บ่ได้ถามเด็กน้อย
เมื่อก่อน
บาดนี้ก็นอนหลับไปอีกบาดนี้
ค่ะ
เมื่อแล้วก็หลับไปอีก หลับไปอะ ไป เก็บได้เงินเหรียญค่ะ
อืม
ในความ
นอนหลับไปกับฝันต่อบ่ค่ะ
ฝันต่อไปอีก
อ๋อ
ฝันว่าได้เงินเหรียญ5 บาทเอ้า เงินเหรียญ5สิเบิ่งพศมันก็น่าว่ะมันเก่าปานใดสิซื้อเลขเพิ่นว่าในความฝัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ สิซื้อเลขสิเบิ่งพศ
สิเบิ่งพศมัน
ค่ะ
ว่ามันเป็นราชการที่เก่าเนาะ
ค่ะ
มาเบิ่งพศมัน พศมันนั่น 551
551
แม่น 551
ค่ะ
เอ๊ะเด็กโอ้อันเงินตัวนี้มันก็หลายปีแล้วกว่านี่ว่า
ค่ะ
ในความฝันนั่นว่าเนาะ
ค่ะ
ซื้อเลข551นี่ละเพราะว่าในความฝันน่ะนะ
ค่ะเบิ่งก็น่าบ่เก็บเงินได้
แม่นมันนี่ตื่นยามมื้อเช้ามาเก็บได้อีหลีคือเหรียญ5บาท
ฝันเป็นจริงอีหลีแบบนี้ได้เบิ่งพศบ่
บาดนี้มาเบิ่งพศบัดนี้ เอ้ามาตรงกันกับความฝัน551เหรียญ 5ตัวนั้นยังเก็บไว้อยู่เดียวนี่
ตรง ฝันเป็นจริงเนาะ
<laughs> แม่นเฮาได้เก็บไว้ในตาเฮาเสี่ยงไว้อย่างดีเฮาว่าเฮาสิซื้อเลข
เอามาเบิ่งเบิ่งว่าคุณยายเขตเอามาเบิ่ง
เหรียญ 5มันบ่ทัน
ค่ะเอามาเบิ่งพศเนาะค่ะ
แต่ว่าเหรียญ 5ตัวนี้ อายุมันได้17ปีแล้วเด้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็คิดฝันเป็นจริงเนาะค่ะตื่นมายามมื้อเช้า
ตื่นมายามมื้อเช้ามาเห็นอันอยู่ในอัน
ยายเขตเพิ่นก็ เก็บเงินได้เนาะค่ะ
เก็บเงินได้อีหลี
อ๋อพศเงินเนาะคุณแม่เนาะขออนุญาตเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาพศเงิน
นี่ค่ะ
551
ก็เห็นแหน่บ่เห็นแหน่เนาะ FC เนาะเอาขออภัยเด้อ
เลยเอาให้ละ
FC เด้อ
ให้หลานเบิ่งให้ว่ามันพศเท่าใด
คือสิบ่เห็นดอกเนาะแต่ว่าก็ 551เนาะท่านผู้ชมเนาะ
มันว่า 551มันว่า
ค่ะ
ตรงกันพอดีกับในความฝันค่ะก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะแนมบ่เห็น
ค่ะต้น ต้นหน่อยแห้งเนาะ
ตัวน้อย
เพราะว่ามันตัวน้อย
ค่ะ
เออ
บาดนี้
ค่ะนี่ล่ะเหรียญที่เพิ่นเก็บได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น บาดนี้มันละมาตรงกันกับว่าอัน ว่าลูกฝากเงินมาให้
ค่ะ
เหรียญนี่เนาะ
พศเพิ่นเนาะ
อืม
บาดนี้เหรียญนี่มันก็เป็นศูนย์เนาะค่ะมันสมมุติว่า
ฝันเป็นจริง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันก็มาตรงกันกับเลขตัวฝัน
อื มค่ะ
ค่ะ
เลยคิดว่า มันเพิ่นสิมา
กระใจงามขึ้นอีกเลยเนาะ
แต่ใจดีขึ้นบ่
มันตรงตรงกันอีกว่ะ
ค่ะ
ทำความสะอาดเขาก็เหลือสร้างก็จงไปว่าโอ้จะมันถูกจะมันยากเด้ คือบ่โกรธบ่ไว้ให้ลูกให้หลานเนี่ยเนาะว่าต้องเฮ็ดมันคืนมาแล้วมาฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าลูกว่าแม่โอนเงินไปให้เลยเด้อ500ไปเอามันเด็กน้อยเพิ่นว่า บัดนี้ก็มานอนหูเมื่อขึ้นแล้วนอนไปอีกมาฝันอีก
ฝันมาเก็บเงินนี่ล่ะเนาะ
ฝันบ่เก็บเงินได้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในความฝันก็เบิ่งพศมา
ค่ะ
บะยังมื้อเช้ามาที่สิสวยมาย่างไปหาเก็บได้อีหลีนะฮะ
ค่ะ
เอ้าว่ะ มันก็สิตรงกันแท้ว่ะ
กับพศเนาะ
แม่น
ค่ะ ตัวนี้กับ
บ่แม่นเพิ่นสิโปรดภัยละบ่ ยายก็เลยว่า
ตัวนี้กับโบเน่เพราะว่าตรงกันเบิดเนาะ
แม่นตรงกันเบิด
ตัวเลขที่คุณแม่ให้ฝันแรก ก็คือ150
แม่น
ตัวนี้ฝันที่สองในคืนเดียวกันนี่ให้551
551
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความ
ก็แล้วแต่เนาะ ก็
ค่ะค่ะ
ฝันของ
ความฝันเนาะ
คุณยายเค้กค่ะ
จักมันสิแม่นบ่แม่นล่ะ ยังว่าฝันเนาะ
ค่ะ เว้าเรื่องฝันเนาะ
ค่ะ
เว้าเรื่องฝัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายเค้กหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทาง แบ่งปันตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
า
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะ500551 เป็นพศเงินค่ะท่านผู้ชม 62 ย่าง 63 ปีเป็นอายุของคุณยายเองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่ 27 ค่ะ ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คุณยายเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเก็บเงินเหรียญห้าได้ค่ะพศในเงินก็คือ2551ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดกาสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ